โอเคค่ะน้องวิน
<coughs> ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับสยามพารากอนเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็คือเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับที่ได้ร่วมงานกับพารากอนในรูปแบบที่เป็นงานเปิดของตรุษจีนแบบนี้ครับผมแล้วก็ส่วนตัวก็คือที่บ้านเป็นแบบว่าเชื้อสายจีนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแบบที่บ้านเราก็จะแบบอินกับเทศกาลนี้มากๆอยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพารากอนวันนี้ครับ
วันนี้พารากอนแบบจัดใหญ่มากมีเชิดสิงโตมีใดๆด้วยเออเราแบบว่า
ใช่
มีเคยดูอะไรพวกนี้อย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงๆก็มีเห็นใน social ผ่านๆครับอย่างเห็นของพี่ๆศิลปินท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็เหมือนเป็นโอกาสของเราแล้วครับก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับผม
แล้ววันนี้มากับวินด้วย
ใช่ครับ
เห็นพี่พีบอกว่าไม่ค่อยได้ร่วมงานกับวินเลย
ใช่ๆจริงๆคืออันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบร่วมงานกัน2คนนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายๆคนอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าอันนี้เป็นอิเวนต์แรกด้วยครับที่แบบได้ทำงานด้วยกัน
แล้ววันนี้เรามีโชว์พิเศษอะไรมาบ้างคะ
อยากให้รอติดตามครับผม <laughs>
<laughs> วันนี้มาในธีมอะไรเอ่ย เออ
วันนี้มาในธีมเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ <laughs> ไม่ก็เป็นธีมแบบว่าตรุษจีนเนี่ยแหละครับแต่ว่าคือจริงๆไม่เคยใส่อะไรแบบนี้เลยครับก็เป็นแบบครั้งแรกเหมือนกันก็แอบ ตื่นเต้นนิดนึงกับชุด
รู้สึกมีพลังไหมคะกับชุดนี้เออใส่แล้วยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแปลกตาดีเพราะว่าตัวเราเองก็ไม่เคยแบบใส่อะไรแบบนี้ครับ ก็น่าจะเป็นลุคใหม่ๆที่ทุกคนได้เห็นกัน
แต่ว่าพอแฟนๆเห็นก็กรี๊ดกร๊าดกันแล้วนะคะเออก็บอกว่าก็เริ่มกรี๊ดกร๊าดกันแล้ว
เหรอครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆก็ ตอนแรกก็ยังแบบเขินๆนิดนึงเพราะว่าแบบไม่เคยใส่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอแบบไม่รู้ว่าทุกคนชอบถ้าทุกคนชอบก็โอเค
ปีกระต่ายทองนี้อวยพรแฟนๆหน่อยดีกว่าคะสำหรับปีใหม่
ได้ครับผมก็ขออวยพรปีใหม่ตรุษจีนปีนี้นะครับผมปี 2023 แล้วนะครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับอั่งเปาตัวไกลนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ
วันนี้วันเที่ยวด้วยเราแบบว่ามีเตรียมมาช้อปปิ้งที่สยามพารากอนอะไรไหมเอ่ย
ใช่ โอ๊ยต้องเตรียมมาอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในสายช็อป <chuckles> ถ้าเราว่างเราก็อยากจะเรียกว่าช็อปปิงเพื่อแบบผ่อนคลายตัวเองเลยครับ
อ่า เดี๋ยวมีชวนพี่พีช็อปไหมคะช็อปเลยไหมวันนี้
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนนะไปด้วยกันไหม
อ่า
จะเปย์อะไรให้ตัวเองไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ
จะเปย์อะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมวันนี้
อ่า
อาเปย์อะไรให้ตัวเองไหมครับ จริงๆผมอยากได้ กำไล ยี่ห้อหนึ่งอยู่ครับผมก็กำลังเก็บเงินอยู่เหมือนกัน <chuckles> กำลังเก็บเงินอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวอาจจะซื้อครับผม
โอ้ย เออ อ๋อแสดงว่าคือนี่กะว่าอา จะเป็นของขวัญให้สำหรับเรา
ใช่ๆกำลังเล็งอยู่กำลังเล็งอยู่ครับ
ของเรา
ตรุษจีนนี้
สำหรับจีนนี้เขาเรียกอะไรมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมกับน้องวินกับที่บ้าน
เออที่บ้านเนี่ยคือปกติที่บ้านของวินก็จะแบบมีไหว้เจ้าอยู่แล้วครับอย่างเมื่อวานก็จะเป็นวันไหว้เนาะที่บ้านของวินก็จะมีการไหว้เจ้าแล้วก็ก่อนหน้าช่วงวันตรุษจีนเนี่ยในช่วงไทม์ไลน์ของมันเนี่ยเราจะแบบมารวมตัวกันอยู่ด้วยกันกับกินข้าวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโชคดีว่าที่ผ่านมาคือใกล้ใกล้วันเกิดคุณแม่พอดีครับก็เลยถือโอกาสรวมยอดไปเลยตรุษจีนกับวันเกิดคุณแม่
แล้ววันนี้มีแฟนๆมาหาเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นมากๆจริงๆก็ไม่ได้มีในส่วนตัวของวินแบบไม่ได้มีอิเวนต์เปิดมากสักเท่าไรครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบไลฟ์อะไรมากกว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบจะได้เจอแฟนๆต่อหน้าก็ดีใจมากๆครับ
จอย
แล้ววันนี้อากาศแบบเมื่อกี้แดดร้อนมากเลยนะแฟนๆสู้มากเลยอ่ะ
ใช่เห็นแล้วคือแบบเห็นบางคนคือมาตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้โฮขอบคุณมากๆครับอยากเจอแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ
อยากให้น้องวินอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะปีใหม่จีน
ปีใหม่จีนอวยพร <laughs>
ขอโทษ เออ
ค่ะ
มิลานใช่ไหมครับ โอ้โฮดีมากๆเลยครับสนุกคือต้องบอกก่อนอย่างงี้ว่าครั้งแรกเราไปเราตื่นเต้นมากๆเพราะนั้นเป็นครั้งแรกของเราแต่ว่าครั้งที่2ที่เราไปคือล่าสุดเนี่ยครับก็ยังบอกว่าตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆเราไปในฐานะ BA ของแบรนด์ด้วยครับก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรามีไปด้วยกับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้น
อ่าตำแหน่งไปมีตำแหน่งไป
เออตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปิน ระดับโลกที่เราชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับผม
มีประทับใจอะไรยังไงบ้างไหมคะกับการไปครั้งนี้ที่ผ่านมา
คือชอบชุดของคอลเลกชันนี้มากของ Fall Winter ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือผมเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าแบบหลายชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบคอลเลกชันของคอลเลกชันเนี้ยคือ มันตอบโจทย์เราแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่เราได้ใส่ง่ายๆแล้วก็ใส่ได้หลายชิ้นมากๆครับผม
อยากให้ฟังอะไรเล่า moment แฟนๆที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะที่เขามาหา
โอ้โฮน่ารักมากๆครับน่ารักมากๆก็ตั้งแต่ลงเครื่องเลยก็มีแฟนๆแบบไปรอที่สนามบินอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีแฟนๆที่ไปรอที่งานเราด้วยครับผมก็น่ารักมากๆดีใจมากๆจริงๆอยากคือถ้ามันมีโอกาสมี timing แบบยาวกว่านี้จริงๆก็อยาก spend time อยู่กับแฟนๆตรงนั้นมากกว่านี้ด้วยครับเดี๋ยวรอโอกาสครั้งหน้าครับถ้ามีโอกาส
แสดงว่าต่างแฟนๆต่างชาติก็อาจจะได้เจออีกแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
อย่างล่าสุดจะไปหาแฟนที่จาการ์ตาแล้ว
ใช่ครับผม
มาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆเป็นแฟนมีตเดี่ยวของเราอันแรกเลยเนาะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราไปก็มีพี่ๆเพื่อนๆอะไรไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นแฟนมีตเป็นโชว์ของเราเดี่ยวเลยครับก็จะตั้งใจซ้อมเต็มที่ครับเตรียมตัวดีๆครับ
งั้นถามเลยเตรียมความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
เตรียมความพิเศษแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆคือด้วยความที่เป็นโชว์แรกที่เป็นเดี่ยวของเราด้วยครับเราก็อยากทำให้มันดีทำให้มันแตกต่างจากที่เราได้ทำผ่านมาครับ
อัปเดตผลงานหน่อยดีกว่าค่ะนอกจากนี้แล้วมีอะไรบ้างเพล ซีรีส์อะไรไปถึงไหนแล้ว
ครับผมก็ปีนี้ก็จะมีซีรีส์2เรื่องนะครับก็เรื่อง Enigma ที่เล่นคู่กับน้องพีมนะครับผมแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ Newbie Beauty นะครับก็เล่นกับพี่ใบเฟิร์นนะครับผมก็ฝาก2เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนแล้วเอ่ย
ตัวของ <chuckles> Enigma เนี่ยเรากำลังตอนนี้กำลังเริ่มจะเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวเริ่มลงคิวถ่ายเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากระบวนการก่อนที่จะถ่ายของเรื่องนี้จริงๆคือพวกเรามีเบื้องหลังที่เยอะมากที่แบบจะต้องเวิร์กช็อปจะต้อง test รอยสักอะไรต่างๆอะไรที่เป็น process เบื้องหลังอะไรค่อนข้างแน่นมากๆครับ
แล้วตัวเราเองก็ต้องทำการบ้านกับส่วนตรงนี้หนักขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับคือมี acting coach ที่คอยดูเราส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับดูทีมนักแสดงส่วนตัวด้วยครับแล้วก็ ในจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราก็อยากจะเรียกว่าไป take course ไปเรียนเพิ่มเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะในส่วนตัวของเราด้วยครับ
ถ้าให้เล่าถึง character ของตัวละครสองเรื่องนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
โอ้โฮแตกต่างมากเลยคือต้องบอก Enigma นี่ไกลตัวผมมากเลยเพราะว่าจริงๆเออไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าคือต้องบอกว่าไกลตัวมากๆแล้วก็เป็น character ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สัมผัสในชีวิตประจำวันมากเท่าไรครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น เล่นเป็น นักศึกษาวัยรุ่นครับผมที่จะมีเรื่องราวความรักที่เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนแบบหลุดออกมาจากนิยายอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ต้องไปทำความเข้าใจกับตรงนั้นครับ
เล่นกับพี่ใบด้วย
เรามีต้องไปดู
ใช่พี่ใบเฟิร์นด้วยครับก็ตื่นเต้นมากๆครับ
<laughs> ยังตื่นเต้นอีกเหรอ
<chuckles> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆคือ เห็นแบบว่าเริ่มทำงานกับหลายๆคนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบได้ร่วมงานกับนักแสดงพี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆอะไรเงี้ยเราจะแบบตื่นเต้นทุกครั้งครับผม
อ่ะแล้วเรื่องของผลงานเพลงล่ะคะจะมีมาแบบให้แฟนๆรอติดตามหรือเปล่า
ครับ จริงๆจริงๆเราก็อยากทำครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดู feedback โดยรวมก่อนว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็สามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนครับผม
พี่จะถามถึง goal ในแง่ของวินได้ไหมว่าแบบเราตั้งเป้าหมายยังไงสำหรับปีนี้บ้าง
สำหรับปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่โก
จริงๆคือผมอยากทำงานต่างประเทศมากขึ้นครับอยากมีโอกาสที่ได้ทำงานกับชาวต่างชาติมากขึ้นหรือว่าทำงานร่วมกับวงการของต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยโควิดที่ดีขึ้นแล้วสถานการณ์ดีขึ้นแล้วประเทศเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆครับผม
อันนี้ spoil อะไรหรือเปล่าให้แฟนๆมีความหวังอะไรหรือเปล่า <laughs> อ่ะรอติดตาม
พูดลอยๆครับผม <chuckles> พูดลอยๆ ครับผมรอติดตามครับ
ฝากแล้วกันค่ะ ฝากให้แฟนๆติดตามเรา
ได้เลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากทุกผลงานของวินเมธวินด้วยนะครับของผมเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านซีรีส์นะครับหรือว่าด้านในวงการแฟชั่นเองก็ตามนะครับผมแล้วก็ในวงการเพลงในเรื่องของเพลงด้วยนะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะครับผมแล้วมีโอกาสไว้เจอกันนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ